วันนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Manita Wedding นะคะ จะพาทุกคนมาดูเทคนิคที่มีของทางร้าน แบบแรกจะเป็นเทคนิคปั๊มฟอยล์ค่ะ จะช่วยเพิ่มความแวววาวให้การ์ดดูสวยขึ้นมากเลย บ่าวสาวสามารถจับคู่สีฟอยล์ได้เองด้วยนะคะ ชอบแบบไหนเลือกได้เลยค่ะ 2. เทคนิคปั๊มนูน เหมาะกับคู่บ่าวสาวที่อยากสร้างมิติให้การ์ดแต่งงานดูมีลูกเล่น แต่มีกลิ่นอายของสไตล์มินิมอลค่ะ ยิ่งถ้าแบบปั๊มนูนแล้วก็ปั๊มฟอยล์เข้าด้วยกัน ก็จะยกระดับการ์ดให้น่าสนใจจนวางไม่ลงเลยค่ะ 3. เทคนิค die-cut เป็นลูกเล่นที่จะทำให้การ์ดแต่งงานดูแตกต่าง จะออกแบบให้เป็นทรงโค้งก็จะดูสวยหวาน แบบหกเหลี่ยมก็จะสวยแปลกตามาก หรือจะทำเป็นรูปทรงแบบที่เราอยากให้มีเฉพาะงานแต่งของเรา ก็จะทำให้แขกได้รับรู้ถึงความแปลกใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ 4. เทคนิคปรุฉีก ไว้เป็นกิมมิคเล็กๆ ให้แขกเขียนแสดงความยินดี หรือใช้สำหรับทำกิจกรรมสนุกๆในวันงานก็ได้ค่ะ เทคนิคสุดท้ายเป็นเทคนิคล่าสุดก็คือการ์ดแต่งงานแบบ AR ซึ่งเป็นการ์ดที่ผสมผสานเทคโนโลยีสุดล้ำ ขึ้นเป็นวิดีโอของบ่าวสาว สร้างสรรค์เองได้เลยค่ะ อาจจะเป็นการพูดเชิญ หรือคลิปซึ้งๆโรแมนติกโรแมนติกของบ่าวสาว นอกจากนี้ที่ร้านมานิตาก็ยังมีการ์ดแต่งงานอีกหลายแบบให้เลือกเลยนะคะ แวะมาดูที่หน้าร้าน Manita Wedding ได้ทุกสาขา ทีมงานมานิตายินดีให้บริการค่ะ